พี่น้องกำลังตกปลาอยู่ลำหนึ่งครับเรือลำเรือตกปลาลำหนึ่ง อยู่ข้างหน้ากับข้างหน้า เรือตกปลาเรือตกปลา นี่บริเวณพายเรือแจวเรือ บริเวณนี้ครับ พี่น้องตกปลาพี่น้องตกปลาอยู่ลำเนาะ กำลังพายเรือครับกำลังพายเรือ พี่น้องตกปลาพายเรือนะครับพายเรือ นักท่องเที่ยวจะมาพายเรือบริเวณนี้นะครับพายเรือบริเวณนี้เลย โน่นๆพี่น้องพายเรือลำหนึ่ง พายเรือลอยลำมาตามชายคลองครับอ๋อครับครับครับ พี่น้องพายเรือเลยครับพายเรือพายเรือ พายเรือมาแล้ว เพื่อนๆจะได้มาพายเรือบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ จะมีซอกมีซอยของ คลองป่ากงกลางครับ ครับครับน้องพี่น้องพายเรือมา พายเรือมาแล้วพายเรือมาแล้วพายเรือลอยลำมาตามชายคลองเลยครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวจะมาพายเรือบริเวณนี้ครับ พายเรือพายเรือ นู่นๆอีกลำอีกลำ อีกลำออกไปแล้วครับ อีกลำ กับคลองบ้านขุนสมุทรกับคลองบ้านขุนของคลองบ้านขุนสมุทรตำบลเกาะกลางเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ครับ